เมื่อน้องๆ FC พี่ DEENAAN โขนจิ๋วจากโรงเรียนนาฏศิลป์ชลบุรี ได้มาเจอพี่ DEENAAN ตัวจริง ก่อนชมโขนพระจักรวตารจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับ มาถึงก็ขอให้พี่รำด้วยกันเลย พี่ก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยครับ ตีลังกาลาดอฟฟิกแฟกให้ดูกันเลยครับ จากนั้นน้องๆ ก็มานั่งรอชมโขนที่หน้าหอประชุมใหญ่ และขอสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่อีกรอบนึงครับ
ผมรู้เลยว่าพี่เรียนตั้งแต่ห้า
แต่ว่าแต่ว่าชอบแล้วก็รู้จักมาตั้งแต่สองสามขวบ
ผมก็เหมือนพี่แหละ
ยืนยืนถ่ายรูปค่ะ
ผมก็เหมือนพี่เลย
น้องบอกพี่เสียงเด็กในคลิปแต่พอมาเจอจริงเสียงไม่เด็กเลย หลังจากพูดคุยกันเสร็จแล้ว เรามาถ่ายรูปหมู่กันดีกว่า มาครับ สาม สอง หนึ่ง ถ่ายรูปหมู่กันแล้ว น้องๆ แต่ละคนก็มาขอถ่ายเซลฟี่กับพี่ DEENAAN อีกรอบนึงครับ ทีนี้ถึงคิวพี่ขอสัมภาษณ์น้องบ้างครับ
เจอพี่ DEENAAN ครั้งแรกเป็นไงครับ
เอิมจะร้องไห้ครับใช่เหมือนกัน
ใช่ปะ
ดีใจมากครับ
ครับเพราะว่าคือแบบพี่ดีนานคือแบบไม่เหมือน
แบบ เขาก็เสียงเป็นหนุ่มแล้วครับ
ใช่หนุ่มมากเลย
แล้วคนนี้รู้สึกไงครับ
ดีใจครับ
ดีใจเหรอ เนี่ยล่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมดูคลิปพี่นานกี่คลิป
เออทุกคลิปแล้วเกือบทุก
นับไม่ถ้วนครับแล้ว แล้วก็ผม
เกือบทุก
คลิปครับ
ผมดูผมดูเยอะมากเลย
อ๋อแล้วก็ต้องซ้อมต้องซ้อมขนกันเยอะๆด้วยนะ
ครับ
จะได้เก่งๆนะ
แล้วก็ผมก็ซ้อมสอนผมมากนะครับ ตรงเนี้ยคือซ้อมหมดเลยครับ
อืม เก่งมากครับ
ผมมาเป็นลิงนอนตายอ่ะ
ซ้อมตาย
สัมภาษณ์น้องๆ เสร็จแล้ว พี่ DEENAAN มีคิวมาถ่ายคอนเทนต์ด้านนอก น้องๆ ก็ขอตามมาดูเป็นกำลังใจให้พี่ DEENAAN ด้วยครับ โอเค ใกล้เวลาโขนจะเริ่มแสดงแล้ว น้องๆ ไปกันเถอะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆ มากเลยครับ ที่จำพี่ DEENAAN ได้และเข้ามาทักทายกันนะครับ แถมมีของฝากมาให้พี่ด้วย หวังว่าน้องๆ จะสนุกกับการชมโขนพระจักรวตารนี้นะครับ และขอให้น้องๆ ตั้งใจฝึกซ้อมโขนให้เต็มที่ มีโอกาสจะได้แสดงด้วยกันครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย.